สวัสดีครับ ผมจากช่อง ดับเบิ้ลแอล เล่าเรื่อง วันนี้เราก็มาต่อกันกับมหากาพย์แฟนตาซี A Game of Thrones หรือชื่อในภาษาไทยก็คือมหาศึกชิงบัลลังก์คลิปนี้จะเป็น EP ที่ 3 ในซีรีส์แล้วนะครับ โดยผมจะแบ่งเป็น 2 part เช่นเคย เพื่อให้ไม่หนักเกินไปในการทำแต่ละคลิป และผมจะคงการเล่าเรื่องแบบเรื่อยๆ แบบเนิบๆเช่นเคย เพื่อลงรายละเอียดเทียบฉากต่อฉากกับในหนังสือ บวกกับการวิเคราะห์ด้วยความเห็นส่วนตัวลงไปในบางฉากบางตอนด้วย งั้นก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ฉากเปิดของซีรีส์ใน EP นี้คือประตูทางเข้าของเมือง King's Landing นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าลอร์ดเอ็ดดาร์ดเดินทางมาถึงยัง King's Landing แล้ว พร้อมกับลูกๆและคนอื่นๆที่เดินทางมาพร้อมกันจากแดนเหนือนะครับ ผมขอตัดมาที่ข้อมูลในหนังสือก่อนนะครับ โดยข้อมูลในหนังสือคือก่อนที่ลอร์ดเอ็ดดาร์ดจะเดินทางมาถึงเมือง King's Landing ในหนังสือจะเล่าถึงท่านหญิงแคทเธอรีนที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึง King's Landing ก่อนนะครับผมตัดกลับมาในซีรีส์กันต่อนะครับ ตอนนี้หลังจากที่ลอร์ดเอ็ดดาร์ดเข้าประตูเมืองของ King's Landing มาแล้ว และกำลังลงจากม้า พร้อมกับมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาโค้งคำนับ และแจ้งกับลอร์ดเอ็ดดาร์ดว่าตอนนี้เจ้ากรมวังไพเซลกำลังจะเรียกประชุมสภาย่อย จึงขอเชิญลอร์ดเอ็ดดาร์ดไปประชุมด้วย ในหนังสือจะใช้คำว่า Grand Maester ไพเซลนะครับ ส่วนคนที่มาแจ้งข่าวนี้กับลอร์ดเอ็ดดาร์ดในหนังสือจะระบุว่าเขาคือพ่อบ้านของราชานะครับผม ซึ่งในซีรีส์จะไม่บอกตรงส่วนนี้ ลอร์ดเอ็ดดาร์ดเมื่อได้ยินดังนั้นจึงหันไปบอกแม่ชีมอร์เดนว่าให้พาเด็กๆไปพักผ่อนก่อน ซึ่งเราจะเห็นในภาพว่าจะมีชายอีกคนหนึ่งนะครับที่นั่งอยู่บนรถม้าด้วย เขาคนนี้ผมเดาว่าเป็นเวยันภูนะครับก็คือพ่อบ้านที่เดินทางมากับลอร์ดเอ็ดดาร์ดนั่นเองครับผม โดยเวยันภูคนนี้ก็มีการพูดถึงในตอนที่เมสเตอร์ลูวินเดินเข้าไปหาท่านหญิงแคทเธอรีนที่นั่งเฝ้าแบรนด์อยู่ในตอนที่เมสเตอร์ลูวินจะมารายงานเรื่องค่าใช้จ่ายที่ใช้ไปสำหรับเลี้ยงต้อนรับองค์ราชาตอนนั้นนั่นแหละครับ โดยลอร์ดเอ็ดดาร์ดจะหันไปบอกจอรี่ว่าให้ไปกับพวกลูกๆของเขาด้วยครับ ตรงส่วนนี้ในหนังสือจะอธิบายถึงความเหนื่อยล้าจากการเดินทางของลอร์ดเอ็ดดาร์ดด้วยนะครับ ซึ่งในซีรีส์ก็แสดงออกมาได้ชัดเจนนะครับถึงใบหน้าของความเหนื่อยล้าจากการเดินทางนี้ ในฉากถัดมาลอร์ดเอ็ดดาร์ดจะเดินเข้ามาเจอกับเซอร์เจมี่แลนนิสเตอร์ที่นั่งอยู่หน้าบัลลังก์เหล็กนะครับ เซอร์เจมี่พอเห็นลอร์ดเอ็ดดาร์ดเดินเข้ามาก็ลุกมาทักทาย แล้วก็พูดเย้ยหยันลอร์ดเอ็ดดาร์ดไปนิดหน่อยนะครับ ลอร์ดเอ็ดดาร์ดเลยก้มมองชุดเกราะของเซอร์เจมี่แล้วพูดว่าชุดเกราะสวยไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน ท่านคงเลือกศัตรูเก่งสินะ ประโยคนี้ต้องแบ่งเป็น2ช่วงนะครับ ในท่อนแรกของประโยคที่ลอร์ดเอ็ดดาร์ดบอกว่าชุดเกราะไม่มีรอยขีดข่วน ถ้าบอกแค่นี้ก็จะถือเป็นการชื่นชมถึงความสามารถได้นะครับ เพราะเก่งถึงขั้นที่ไม่มีใครโจมตีโดนได้เลย แต่พอลอร์ดเอ็ดดาร์ดบอกว่าเลือกศัตรูเก่ง นั่นก็หมายความชัดเจนแล้วครับว่าลอร์ดเอ็ดดาร์ดเย้ยหยันกลับเซอร์เจมี่ว่าเลือกสู้กับแค่คนที่อ่อนแอกว่านั่นเองครับ แล้วเซอร์เจมี่ก็จะเล่าถึงความหลังเกี่ยวกับแบรนดอนสตาร์กับพ่อของลอร์ดเอ็ดดาร์ดที่เกิดขึ้นในห้องบัลลังก์นี้นะครับ ในส่วนนี้ผมจะ ยังไม่อธิบายรายละเอียดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วฉากนี้ในหนังสือจะยังไม่มีการพูดถึงนะครับในหนังสือลอร์ดเอ็ดดาร์ดจะเดินตามพ่อบ้านจนไปถึงห้องประชุมเลยครับไม่ได้เดินมาเจอเซอร์เจมี่ในห้องบัลลังก์เหล็กตามที่เราได้เห็นในซีรีส์ตอนนี้นะครับเมื่อลอร์ดเอ็ดดาร์ดเดินมาจนถึงห้องประชุมคนแรกที่ลุกมากล่าวคำทักทายคือขันทีหัวโล้นคนหนึ่งคนนี้มีชื่อว่าลอร์ดวาลิสนะครับในหนังสือจะอธิบายไว้ชัดเจนนะครับว่าลอร์ดเอ็ดดาร์ดไม่ชอบขันทีวาลิสสักเท่าไหร่นะครับซึ่งหน้าตาของลอร์ดเอ็ดดาร์ดในซีรีส์ก็แสดงออกมาชัดเจนนะครับผมคนต่อมาคือเรนรี่บาลาเทียนน้องชายของราชาโรเบิร์ตนั่นเองครับในหนังสือจะอธิบายว่าเรนรี่นั้นรูปร่างหน้าตาคล้ายราชาโรเบิร์ตสมัยยังหนุ่มครับคนต่อมาคือลอร์ดปีเตอร์เบลิสนะครับผมฉายานิ้วก้อยซึ่งในซีรีส์น่าจะเรียกทับศัพท์กันว่า Little Finger นะครับในฉากนี้ที่ทั้งสองคนพูดคุยกันจะทำให้เรารู้ว่าลอร์ดปีเตอร์เนี่ยเขาเคยประลองกับพี่ชายของลอร์ดเอ็ดดาร์ดก็คือแบรนดอนสตาร์คเพื่อแย่งชิงท่านหญิงแคทเธอรีนนะครับผมและชายแก่คนถัดมาคือแกลนเมสเตอร์ไพเซลนะครับผมซึ่งในซีรีส์จะเรียกว่าเจ้ากลมวังและในฉากนี้จะทำให้เรารู้ว่าแกลนเมสเตอร์ไพเซลเนี่ยเขาเคยรับใช้ราชาองค์ก่อนๆมาด้วยครับเมื่อการประชุมจบลงจะทำให้เราได้รู้ว่าราชาโรเบิร์ตต้องการจัดงานประลองเพื่อต้อนรับหัตถ์ของราชาคนใหม่โดยมีเงินรางวัลมากมายเป็นของตอบแทนแก่ผู้เข้าร่วมประลองทั้งที่ตอนนี้ราชสำนักเป็นหนี้อยู่6ล้านโดยเป็นหนี้ตระกูลแลนนิสเตอร์อยู่กว่า3ล้านลอร์ดปีเตอร์ซึ่งดูแลกองคลังได้บอกว่าขุนคลังหาเงินแต่คนที่จ่ายคือราชากับหัตถ์ของราชาตรงนี้จะทำให้เราได้รู้ว่าราชาโรเบิร์ตไม่สนใจการเมืองการปกครองเลยครับและจอห์นแอรินหัตถ์ของราชาคนก่อนก็คุมราชาโรเบิร์ตไม่อยู่ด้วยครับในส่วนนี้ตรงกับหนังสือเป๊ะกระทั่งตัวเลขที่ราชสำนักติดหนี้อยู่ด้วยขอเพิ่มเติมในส่วนของหนังสือนิดนึงนะครับในหนังสือฉากนี้มีบอกแล้วนะครับว่าลอร์ดเอ็ดดาร์ดนั่งลงข้างเก้าอี้ของราชาในฐานะหัตถ์ขวานะครับผมฉากถัดมาคือราชินีเซอร์ซี่กำลังทำแผลให้จอฟฟรีย์อยู่ซึ่งจอฟฟรีย์จะบอกว่ามันเป็นแผลที่น่าเกลียดราชินีเซอร์ซี่เลยบอกว่าราชาย่อมมีแผลเป็นเจ้าเป็นนักรบที่สู้กับหมาป่าโลกันเจ้าจัดการหมาป่าตัวนั้นลงและช่วยเด็กผู้หญิง2คนไว้ได้ซึ่งเราคนดูจะรู้ดีว่าที่ราชินีเซอร์ซี่พูดมันเป็นเรื่องโกหกนะครับในส่วนนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของการชักนำให้เกิดความทรงจำเท็จนะครับผมเป็นการกล่อมสมองให้เชื่อว่าสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงและราชินีเซอร์ซี่จะพูดถึงราชาโรเบิร์ตที่เคยเป็นกบฏแต่พอยึดอำนาจมาได้ก็กลายเป็นราชาในประโยคนี้จะอ้างอิงไปถึงคำที่คนชอบพูดกันว่าผู้ชนะเป็นผู้เขียนประวัติศาสตร์นะครับในหนังสือเล่ม 1.1 กับ 1.2 จะยังไม่มีฉากที่ราชินีเซอร์ซี่คุยกับจอฟฟี่แบบที่เราเห็นในซีรีส์นะครับถัดมาเราจะเห็นน้องอาญาใช้มีดหั่นเนื้อทิ่มแทงลงไปบนโต๊ะอาหารนะครับอาญาจะบ่นถึงเรื่องที่ทำให้ไมค่าต้องตายจนแม่ชีมอร์เดนต้องลุกมาหยุดการกระทำของเธอพร้อมกับที่ลอร์ดเอ็ดดาร์ดเดินเข้ามาพอดีนะครับลอร์ดเอ็ดดาร์ดเลยบอกให้น้องอาญากลับไปที่ห้องก่อนแล้วเขาก็มานั่งร่วมโต๊ะกับซานซ่าและแม่ชีมอร์เดนลอร์ดเอ็ดดาร์ดยื่นถุงหนังให้ซานซ่าเมื่อเธอเปิดดูจะเห็นว่ามันคือตุ๊กตาตัวหนึ่งนะครับลอร์ดเอ็ดดาร์ดบอกว่าเป็นตุ๊กตาที่ถูกทำโดยช่างคนเดียวกับที่ทำตุ๊กตาให้เจ้าหญิงเมอร์เซลล่าซานซ่าจะบอกว่าเธอเลิกเล่นตุ๊กตามาตั้งแต่อายุ8ขวบแล้วเธอก็ลุกหนีจากโต๊ะอาหารนี้ไปลอร์ดเอ็ดดาร์ดเลยหันมาบอกแม่ชีมอร์เดนว่าออกรบง่ายกว่าเลี้ยงลูกสาวเยอะเลยฉากถัดมาเราจะเห็นน้องอาญาถือ needle ไว้ในมือและจ้องมองมันแล้วลอร์ดเอ็ดดาร์ดก็มาเคาะประตูเรียกทำให้เธอต้องเดินไปเปิดโดยที่ถือ needle ไว้ด้วยนะครับโดยที่ในหนังสือจะอธิบายว่าน้องอาญาเนี่ยตอนที่ยืนจ้องมอง needle เนี่ยเธอคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนั่นทำให้ผมมองว่าน้องน่าจะลืมตัวครับเลยถือ needle ติดไปด้วยตอนที่ไปเปิดประตูให้ลอร์ดเอ็ดดาร์ดเมื่อลอร์ดเอ็ดดาร์ดเห็นดาบในมือของอาญาจึงขอดูดาบนั้นอาญายื่นให้อย่างไม่เต็มใจลอร์ดเอ็ดดาร์ดพลิกดาบไปมาดูแค่ครู่เดียวก็รู้ทันทีว่าเป็นดาบที่มิกเคนช่างตีดาบของแดนเหนือตีขึ้นมาแล้วหันมาซักไซ้ไล่เรียงที่มาของดาบว่าอาญาได้มันมายังไงแต่อาญาก็ไม่ยอมบอกว่าเป็นของขวัญจากจอห์นสโนว์ลอร์ดเอ็ดดาร์ดก็ไม่ได้คาดคั้นอะไรและคืนดาบนั้นให้และบอกว่าใช้มันให้เป็นล่ะซีรีส์ในฉากพูดคุยกันของสองพ่อลูกจะมีการพูดถึงประโยค Winter is coming ที่หมายถึงฤดูหนาวกำลังมาแล้วและจะมีการอธิบายเพิ่มเติมว่าเมื่อฤดูหนาวมาถึงเราจะต้องปกป้องตัวเองและดูแลกันและกันซึ่งหนังสือจะอธิบายไว้ยาวกว่านี้นะครับโดยในหนังสือจะอธิบายถึงตราประจำตระกูลก่อนก็คือหมาป่าโลกันแล้วจะอธิบายเพิ่มเติมว่าหมาป่าที่อยู่เดียวดายจะตายเมื่อฤดูหนาวมาถึงแต่หมาป่าที่อยู่รวมกันเป็นฝูงคอยปกป้องดูแลกันจะผ่านพ้นฤดูหนาวอันยาวนานไปได้ในฉากถัดมาเราจะเห็นอีกาตัวหนึ่งบินเข้ามาทางหน้าต่างห้องของแบรนด์แล้วยายแนนก็พูดขึ้นมาว่าอย่าไปฟังที่อีกาพูดเพราะว่าอีกามันขี้โกหกในซีรีส์เราจะได้เห็นตอนที่น้องแบรนด์ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วแต่ในหนังสือจะมีการพูดถึงอีกาสามตาตัวหนึ่งที่มาหาน้องแบรนด์ในฝันมาพูดคุยและสอนให้บินก่อนที่น้องแบรนด์จะลืมตาตื่นขึ้นเหมือนที่เราเห็นในซีรีส์ฉากนี้ในซีรีส์เราจะได้ยินยายแนนพูดถึงนิทานหลายๆเรื่องและมีเรื่องหนึ่งที่น้องแบรนด์ดูจะสนใจที่สุดคือเรื่องของฤดูหนาวอันยาวนานไร้ที่สิ้นสุดบรรดาราชาที่แข็งตายอยู่ภายในปราสาทพวกคนเลี้ยงแกะที่แข็งตายอยู่ภายในกระท่อมพวก White Walker ที่กวาดล้างทุกชีวิตในท่อนแรกของนิทานน่าจะสื่อถึงความโหดร้ายของฤดูหนาวที่มอบความตายให้กับผู้คนทุกชนชั้นอย่างเท่าเทียมกันนะครับจากนั้น ร็อบก็เปิดประตูเข้ามาขัดจังหวะก่อนจะไล่ยายแนนไปทานข้าว เมื่อร็อบคุยกับน้องแบรนจบจะทำให้เรารู้ว่าน้องแบรนจำไม่ได้ว่าตัวเองตกลงมาจากหอคอยได้ยังไง และน้องแบรนเขาเสียใจมากแค่ไหนที่รู้ว่าตัวเองจะต้องกลายเป็นคนพิการ ในฉากถัดมาเราจะเห็นว่าท่านหญิงแคทเธอรีนกับเซอร์โรดริกคาสเซลตอนนี้มาถึง King's Landing แล้วนะครับ ซึ่งในซีรีส์จะไม่ได้มีการพูดถึงการเดินทางของทั้งสองนะครับว่าเขาเดินทางมาถึง King's Landing ได้ด้วยวิธีไหนยังไง และในฉากนี้เราจะเห็นว่าเซอร์โรดริกเขารวบหนวดเครากับจอนเข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งในหนังสือจะบอกว่าเซอร์โรดริกเขาโกนจอนหนวดเคราทิ้งทั้งหมดเพื่อไม่ให้ใครจำได้นะครับ เมื่อทั้งสองเดินเข้ามาในเมืองได้ครู่เดียวก็ปรากฏว่ามีทหารมาล้อมหน้าล้อมหลังแล้วบอกว่าให้ตามพวกเขาไปนะครับ โดยเราจะมารู้ว่าคนที่สั่งให้ทหารไปตามทั้งสองท่านนี้มาคือลอร์ดปีเตอร์นั่นเอง นั่นทำให้ท่านหญิงแคทเธอรีนไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าลอร์ดปีเตอร์สั่งให้คนพาเธอมาที่หอนางโลม ลอร์ดปีเตอร์จึงบอกว่านี่เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วถ้าไม่อยากให้ใครมาเจอตัว และในฉากถัดมาจะทำให้เราได้รู้ว่าผู้ที่นำข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางของท่านหญิงแคทเธอรีนมายัง King's Landing ก็คือลอร์ดวาริสนั่นเอง ลอร์ดวาริสผู้นี้รู้ความเป็นไปเกือบทุกเรื่องที่เกิดขึ้นภายใน7อาณาจักรแห่งนี้ แต่เมื่อท่านหญิงแคทเธอรีนถามเกี่ยวกับกริชที่มือสังหารใช้ ลอร์ดวาริสกลับบอกว่าไม่รู้ ทำให้ลอร์ดปีเตอร์ขำขึ้นมาแล้วบอกว่านี่คงเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ที่ลอร์ดวาริสไม่รู้แต่เขารู้ เพราะกริชเล่มนี้เคยเป็นของเขานั่นเอง แต่เขาเสียมันไปให้ทีเรียนแลนนิสเตอร์ในการเดิมพันงานประลองที่จัดขึ้นก่อนหน้านี้ ในฉากถัดมาเราจะมาอยู่กันที่ Castle Black ที่แปลว่าปราสาทดำ แต่ในซีรีส์เราจะยังไม่รู้ว่าเขาเรียกทับศัพท์หรือเรียกว่าปราสาทดำนะครับ Castle Black แห่งนี้เปรียบเสมือนศูนย์บัญชาการของหน่วยพิทักษ์ราตรี เราจะเห็นว่าทีเรียนเขายืนอยู่บนระเบียงกับชายแก่ร่างกายกำยำคนหนึ่ง ชายคนนี้เป็นผู้บัญชาการหน่วยพิทักษ์ราตรีมีชื่อว่าจีออมอมอนเป็นพ่อของเซอร์จอร่ามอมอนนั่นเองครับ และในลานฝึกของหน่วยพิทักษ์ราตรีเราจะเห็นชายแก่คนหนึ่งที่เอาแต่พูดเย้ยหยันจอนทั้งยังพูดยั่วยุคนในลานฝึกคนอื่นๆไปด้วย ชายแก่คนนี้คือเซอร์แอลิเซอร์ทอนทำหน้าที่เป็นครูฝึกให้กับหน่วยพิทักษ์ราตรี ชายคนแรกที่พลาดท่าให้จอนคือเกลนในซีรีส์เราจะเห็นว่าเกลนโดนฟาดเข้าที่จมูก ส่วนในหนังสือเกลนจะโดนฟาดที่ข้อมือ เป็นรายละเอียดเล็กๆที่ไม่ได้สำคัญอะไรครับ คนต่อมาคือพิปโดยในซีรีส์จะให้เรารู้ชื่อแค่2คนนี้ก่อน แต่ในหนังสือจะพูดถึงครบทุกคนเลย โดยมีดาเรียน เจเรน กับฮันเดอร์ด้วย ในฉากลานฝึกนี้จะทำให้เราได้รู้ว่าคนที่เข้ามาเป็นหน่วยพิทักษ์ราตรีณปัจจุบันแทบจะไม่มีใครเคยฝึกการต่อสู้มาก่อนเลย ทีเรียนที่มองดูการฝึกอยู่บนระเบียงได้หันไปถามผู้บัญชาการจีออว่ามีความคืบหน้าแค่ไหน ผู้บัญชาการจีออเลยตอบว่าก็เรื่อยๆ แต่ดูสีหน้าดีๆนะครับว่าเขาดูสิ้นหวังอยู่พอสมควร เมื่อผู้บัญชาการจีออพูดจบก็หยิบจดหมายที่ส่งมาจากวินเทอร์เฟลจาหน้าถึงจอห์นสโนว์ให้แก่ทีเรียน ตรงนี้ถ้าเราคนดูจะเอ๊ะก็ไม่แปลกนะครับเพราะจดหมายระบุชัดเจนว่าถึงจอห์นสโนว์ แล้วผู้บัญชาการจีออจะยื่นให้ทีเรียนทำไม กลับมาที่ King's Landing ระหว่างที่ลอร์ดเอ็ดดาร์ดกำลังเดินผ่านห้องบัลลังก์แกรนด์เมสเตอร์ไพเซลก็ยื่นจดหมายที่มาจากวินเทอร์เฟลให้ลอร์ดเอ็ดดาร์ดแจ้งเกี่ยวกับแบรนที่ฟื้นแล้วเหมือนที่แจ้งไปยังคาสเซิลแบล็กทันทีที่ลอร์ดเอ็ดดาร์ดเปิดอ่านลอร์ดปีเตอร์ก็เดินเข้ามาพบแล้วพูดขึ้นมาทันทีว่าข่าวดีเหรอท่านควรได้ร่วมยินดีกับภรรยา ตรงนี้จะมองได้ว่าลอร์ดปีเตอร์อาจรู้ข้อความในจดหมายอยู่แล้วไม่ว่าจะจากวาลิสจากแหล่งข่าวอื่นๆหรือไม่ก็เดาจากสีหน้าของลอร์ดเอ็ดดาร์ดซึ่งซีรีส์พยายามจะให้เราเห็นถึงความสามารถของลอร์ดปีเตอร์คนนี้ครับและในประโยคที่ว่าท่านควรได้ร่วมยินดีกับภรรยาเราซึ่งเป็นคนดูจะรู้อยู่แล้วว่าท่านหญิงแคทเธอรีนอยู่ที่ King's Landing แต่ลอร์ดเอ็ดดาร์ดเข้าใจว่าภรรยาเฝ้าแบรนอยู่ที่ Winterfell จึงทำให้ประโยคข้างต้นกลายเป็นประโยคที่บอกเป็นนัยว่าท่านหญิงแคทเธอรีนอยู่ใกล้ๆนี้นั่นทำให้ในฉากถัดมาเราจึงได้เห็นลอร์ดเอ็ดดาร์ดตามลอร์ดปีเตอร์มาจนถึงหอนางโลมที่ท่านหญิงแคทเธอรีนอยู่นั่นเองซึ่งลอร์ดปีเตอร์พาท่านหญิงแคทเธอรีนมาที่หอนางโลมของเขาเพื่อให้ยากต่อการพบเจอโดยให้เหตุผลว่าต่อให้มีใครมาพบเจอก็จะไม่มีใครเชื่ออยู่ดีว่าท่านหญิงผู้สูงศักดิ์จากตระกูลทัลลี่จะมาอยู่ที่หอนางโลมเมื่อท่านหญิงแคทเธอรีนได้เจอกับลอร์ดเอ็ดดาร์ดซีรีส์จะตัดมาที่ทั้งสองได้พูดคุยกันจนจบแล้วทำให้เรารู้ว่าท่านหญิงแคทเธอรีนเชื่ออย่างสนิทใจไปแล้วว่าทีเรียนเป็นคนส่งมือสังหารไปจัดการกับแบรนด์จริงๆท่านหญิงแคทเธอรีนจะบอกต่ออีกว่าเธอเชื่อใจลอร์ดปีเตอร์เพราะเขาจะไม่มีวันทรยศเธอโดยในหนังสือจะอธิบายรายละเอียดทั้งหมดที่ทั้ง3คนได้คุยกันด้วยครับและบอกถึงข้อสันนิษฐานของลอร์ดปีเตอร์ที่บอกว่าทีเรียนน่าจะไม่ได้ลงมือคนเดียวก่อนที่ท่านหญิงแคทเธอรีนจะแยกตัวไปเธอได้บอกว่าอยากเจอกับลูกสาวลอร์ดเอ็ดดาร์ดเลยบอกว่าไม่ได้เพราะเสี่ยงเกินไปที่จะมีคนมาพบตัวแล้วทั้งสองก็จะแยกจากกันตรงนี้ครับกลับมาที่คาสเซิลแบล็กกันอีกรอบณห้องเก็บอาวุธของหน่วยพิทักษ์ราตรีเกลนพิปและนักโทษข่มขืนได้เข้ามาหาเรื่องจอนโดยช่วยกันล็อกตัวจอนไว้ทีเรียนที่เปิดประตูเข้ามาเห็นเหตุการณ์จึงขู่ว่าถ้าไม่หยุดจะแจ้งราชินีเซอร์ซี่พี่สาวให้นำหัวของทั้ง3คนไปเสียบประจานไว้ที่ King's Landing ทำให้ทั้ง3คนยอมถอยไปจอนพูดบ่นกับทีเรียนว่าทุกคนรู้ว่าที่นี่เป็นยังไงแต่ไม่มีใครบอกเขามีแต่ทีเรียนที่บอกทีเรียนจึงบอกประมาณว่าเรื่องน่าเศร้าของจอนนั้นเล็กน้อยมากเมื่อเทียบกับพี่น้องร่วมสาบานคนอื่นๆที่อยู่ที่นี่เมื่อพูดจบทีเรียนก็ยื่นจดหมายที่ส่งมาจากวินเทอร์เฟลให้จอนแล้วเขาก็เดินออกไปในฉากข้างต้นนี้ในหนังสือคนที่เข้ามาหยุดเหตุการณ์คือโดนัลด์นอยซึ่งเป็นช่างตีเหล็กของคาสเซิลแบ็กไม่ใช่ทีเรียนเหมือนที่เราเห็นในซีรีส์นะครับและในซีรีส์ดูเหมือนจะตัดตัวละครโดนัลด์นอยออกไปเลยในฉากนี้ผมมองว่าซีรีส์ต้องการเน้นย้ำให้เราเห็นว่าทีเรียนมีความเข้าอกเข้าใจต่อคนอื่นๆมากแค่ไหนเพื่อให้เราได้รู้ทิศทางของตัวละครตัวนี้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองครับและเพื่อให้เราได้เห็นความสัมพันธ์ของจอห์นกับทีเรียนที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้โดยในซีรีส์จะมาถึงครึ่งหนึ่งของ EP 3 ส่วนในหนังสือจะมาถึงประมาณ 60% ของเล่มแรกแล้วครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกันจนจบนะครับสวัสดีครับ